ส่วนข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนถือว่าในช่วงไตรมาสที่ 2 ก็มีแนวโน้มที่สดใสนั่นเองนะครับล่าสุดนี้เองทาง TCAP เนี่ยก็ประกาศกำไรครึ่งปีแรกของปี 2563 นะครับยังเติบโตได้ดีแล้วก็มีการประกาศจ่ายปันผลระหว่างกาล 1 บาท 20 สตางค์ด้วยครับคุณสมเจตหมู่สิริเลิศกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททุนธนชาติจำกัดมหาชนหรือว่า TCAP บอกว่าในไตรมาสที่ 2 ปี 2563 TCAP และบริษัทย่อยมีกำไรสุทธิ 1,351 ล้านบาทครับเป็นกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของบริษัท 1,029 ล้านบาทในขณะที่งวด 6 เดือนแรก TCAP และบริษัทย่อยมีกำไรสุทธิตามงบการเงินรวม 5,953 ล้านบาทด้วยกันครับเป็นกำไรสุทธิของบริษัทย่อยที่สำคัญ 4,612 ล้านบาทและส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วม 1,626 ล้านบาทด้วยกันขณะที่กำไรสุทธิส่วนที่เป็นของบริษัทในงวด 6 เดือนแรกปี 2563 มีทั้งสิ้นนะครับ 5,345 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึงกว่า 37% จากงวดเดียวกันของปีก่อนครับถึงแม้ว่าในไตรมาสที่ 2 จะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมลดลงแต่บริษัทลูกที่สำคัญของ TCAP ทั้งบล.ธนชาติ ธนชาติประกันภัยรวมถึงราชธานีลิสซิ่งนะครับยังมีผลการดำเนินงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี TCAP มีนโยบายที่จะให้ความสำคัญกับการดูแลบริษัทลูกให้เข้มแข็งยังมีเงินสดคงเหลือประมาณ 15,000 ล้านบาทไม่ได้นำไปลงทุนนะครับรอสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายจึงจะพิจารณาการลงทุนที่เหมาะสมต่อไปพร้อมกันนี้คณะกรรมการมีความมั่นใจในการดำเนินงานจึงได้มีมติอนุมัติการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลให้แก่ผู้ถือหุ้นในอัตราหุ้นละ 1 บาท 20 สตางค์ครับซึ่งเท่ากับอัตราเงินปันผลระหว่างกาลที่จ่ายของปีก่อนในวันที่ 27 สิงหาคมนี้ครับ
ถือเป็นข่าวดีของผู้ที่เป็นนักลงทุนนะคะ และผู้ถือหุ้นของ TCAP อยู่นะคะ